บอกว่าเราจะไปเรียนต่อ
อ่ะใช่ค่ะ
เออยังไงไปเมื่อไหร่คะ
ไปอัปเกรดน้องจะไปชุบตัวค่ะ
มองกลางนิดนึงค่ะ
อ๋อไปชุบตัวแล้ว
ชุบตัว
ไปชุบตัวที่ลอนดอน
ว้ายอันนี้คือไปไปกะว่าไปเอา
กี่เดือนกี่เดือนกี่เดือน
สองเดือนค่ะไปแค่นั้นไปภาษา
เอาไปเอาภาษา ซึ่งตอนนี้ก็ฝึกฝนภาษาอะไรพร้อมแล้วการ speak English
โอ้ I'm จะบอกเลยนะว่า I can tell you นะ
ว่า <laughs> คือคือแค่แอมเลยเหรอ
I'm I'm จะบอกแค่ told you นะว่า
เออเออเออ
เอ่มก็พูดได้แค่นี้ ดัดจริตได้แต่สำเนียงฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า
ทำไมทำไมเราถึงตั้งใจจะไปเรียนภาษา
เออเพราะอะไรอ่ะ
เป็นคนชอบคุยอะค่ะ แล้วฝรั่งเวลาเขาเรียกว่าชาวต่างชาติเวลาเห็นหน้าเราอะ
เอาจะเข้าใจ
<laughs> เวลาชาวต่างชาติเห็นหน้าเราอะเขาก็จะแบบ ไอ้นี่มันต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งแน่เลยมาถามทางมันดีกว่า
อ่าเออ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 ปรากฏเข้า
เราค่อยเลย
พอเขามาถามปั๊บ
มาปุ๊บ
เอาจริงๆป่ะแค่ถามทางภาษาไทยเรายังตอบไม่ถูกเลยว่า
เออเออ
อโศกไปทางนั้นมาทางนี้อะไรเงี้ยเราก็ได้แต่บอกเออ
อ่าอ่า
you go straight นะ and turn left turn right
เออ
and you just see it this one this one you see this one right อ่ะ you see it
เออ เออ
อืมจบ
จบอ่ะไม่แต่
กันเองกันเอง
อืม
แต่ภาษาจริงมันแค่สื่อสารให้รู้เรื่องมันก็โอเคแล้วอะ
ก็ถูกต้องแต่ว่า
แต่เราอยากจะให้ได้แบบดีขึ้น
คุณพี่คิดดูถ้าไปต่างประเทศใช่ปะแล้วไปแบบ
อ่า
Elle Fashion Week หรือว่า Fashion Week ต่างๆ ต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เออ
how you feel today
อ่า
I ก็รู้สึกเอ่อ a little bit nervous
เออ
feel like เอ่อ very gorgeous right now อย่างเงี้ย
เออเออ
อ้าวแล้วที่ผ่านมาไปทำงานต่างประเทศ
มันก็ไม่ได้
เออ
มาแล้วมันเป็นยังไงอะ
อ๋อเราก็จะเป็นแบบเป็นเออรับบทเป็นนางใบ้เลย
โมเดลเหรอโมเดล
อ๋อ
สวยๆเหรอ อ๋อยืนสวย
เออ
ไม่แต่พอถึง moment นั้นน่ะเราก็จะให้พี่คนหนึ่งเขาช่วยพูด
อ๋อมีล่าม
อ๋อ
แต่พี่เขาไม่พูด
อ้าว
อ๋อ
ไม่ใช่ล่ามนะ พี่ที่เขาไปกับเราอะแล้วนักแสดงด้วยกันเนี่ยแหละ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
เออ
เขาไม่พูดแล้วก็ ก็จริงนะ <laughs> ได้เดี๋ยวพูดเดี๋ยวช่วยกันพูดนะคะพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ว่ามันเป็นโปรของโบยแล้วเวลาไปทำงานต่างประเทศเราอยากจะให้มันคล่องขึ้นโฟลขึ้น่
ใช ก็เคยไปสั่งเอ่อผ้าเช็ดผ้าอะไรนะ ผ้าห่ม
อ่า
ผ้าห่มคือ blanket เนาะภาษาอังกฤษ
อ่าอ่า เราพูดว่า
เราก็บอกว่าเอ่อ room นี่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  can I have one blanket
เออ
please อย่างเงี้ยใช่ปะเขาก็บอกว่า please waiting for เอ่อ thirty minutes รอสามสิบนาที แล้วก็แบบ
เออทำไมนานจัง
ผ้าห่มอะไรมันสามสิบนาทีวะ
เออ
ก็ออกไปกินข้าวกลับมาก็ยังไม่ได้ก็เลยแบบว่าให้ผู้จัดการช่วยเตือนหน่อยว่าเออแบบ one blanket for this room อะไรเงี้ยเต๊ดๆก็รอ
เออ
หนูก็สระผมอยู่ไอ้น้องเราก็ไปด้วยน้องก็ไม่เก่งเท่าไหร่ใช่ป่ะมันเอาตัวรอดอะ
เออ
ออกไปปั๊บพี่โบเขาเอาขนมปังมาให้อ่ะ blanket
เออ
หนูว่าเอ้ยไม่ใช่แล้ว
เออ
ก็เลยบอกเขาว่าทีน่าไปบอกเขาว่าให้เดินเข้ามาในห้องหรือมึงก็หยิบแบบผ้าห่มให้เขาดู
อ่า
this one this one
เออ
reception ก็เลยโทรมาด่าเราว่าแบบ
เออ
you told me about the blanket แล้วเหรอ
เออเออ
no you please calm down blanket is a silk not bread
เออ
เขาก็แบบ oh I see I'm so sorry นู่นนี่นั่นอืมนี่แหละค่ะคือปัญหาที่อยากจะทำให้พูดให้คล่อง
เอ อ ก็เลยอยากจะไปเป็นแบบ native ก็เลยต้องไปที่ลอนดอนเลย
native ไหมไม่รู้
เออ
อาจจะโดนฝั่งนู้นถีบกลับมาก่อน
คอส
What are you doing right now อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า เออ
คอสมันคอส
ทำไมพูดไม่ได้เลยวะอย่างงี้เออ
เออทำไมวะอย่างเงี้ย
เออ
คอสมันมีอะไรบ้างที่เราเตรียมไปสองเดือนเนี่ยมันค่อนข้างสั้น
เออคอลเลคชันมาก
ช้อปปิ้งสักครึ่งเดือน
ช้อปปิ้งไหมไม่รู้เพราะว่าช่วงนี้ค่าเงินขึ้น
เออเอออ่า
เศรษฐกิจค่อนข้างยุบตัว
เออ
เราก็อาจจะช็อปไม่ได้มากอาจจะเน้นกินเอาเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อน
อืม อ่า
เดินทางให้ไหว
เออ
เพราะไม่เคยใช้ชีวิตคนเดียว
เอาไปคนเดียวเลยเหรอ
อ๋อนี่เป็นคนเดียวเลย
คนเดียว
อุ้ยพี่ใหม่
ไม่มีใครตามไป
อาทิตย์แรกบอกให้ทีน่าไปไปก่อนด้วยได้ไหมอาทิตย์แรกเพราะว่าเผื่อไปเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบนี่ก็ชอบเซอร์ไพรส์ไง
เออ เออเออ อ่าเออ
อย่างเช่นวันนี้
เออ
ก็ วีวอวีวอกันมาแล้วเราก็แบบเออเราชอบฟลุกเจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยไปด้วยก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อืม
แล้วแล้วแม่แล้วแม่กับแม่กับพี่เล็กเขาว่าไงแม่กับ
อืม
ตอนแรกอะบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องไปก็ได้อะไรเงี้ยโบจะได้ไม่ต้องพูดไทยเลยอะไรเงี้ยแม่ก็เป็นห่วงแม่ก็จะไปสักพักแม่บอกแม่ไม่ไปแล้ว
อืม
เอ้า
อืม
แม่จะทำบ้านทำสวนปลูกต้นไม้ไปกาญจนบุรี
อ๋อ อ่าแต่ว่าสองเดือน
อืม
พี่เล็ก
นี้ก็คือโดดเดี่ยว alone เลยที่นู่น
ใช่เดี๋ยว alone แต่เขาบอกว่าถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นให้หาแฟนสาขาต่างประเทศ
อืม อ่าเคลียร์เองนะคะอันนี้ส่วนนี้
อันนี้อันนี้ได้เล่าให้พี่เล็กฟังไหมว่า
Just kidding นะคะ just kidding ล้อเล่นล้อเล่น
เออ เออ
แต่ขอว่าแนวตรงนี้นะ
พี่เล็กตอนแรกก็แบบ หรอจะไปจริงหรอไหวหรออะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืมอืม
มันก็ต้องไหวอะไรพี่มันมันจำเป็นต้องใช้จริงๆอะไรเงี้ย
เออ
เราก็เป็นชอบพูดซะด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเขาไปเขาไปกับเรามา
เขาจะตามไปไหมจะตามไป
น่าจะไปรับอาทิตย์สุดท้ายค่ะ
จริงๆมันมันมันดูมีอะเพราะว่าเราเจอกันแทบเกือบทุกๆวัน
อ๋อ อืม
เนี่ยไม่สองเดือนไม่เจอกันเลยมันแบบความคิดถึงมันห้ามกันไม่ได้อย่างเงี้ย
เก่าเหมือนกันเพลง
เอาเหรอ
เออเพลงเก่าเหมือนกัน
ก็ความคิดถึ
ถึง
จ่ายเองนะ
งห้าม
ห้ามไม่ไหว
จ่ายเองนะ
ไว้
จ่ายเองนะ
ฮะฮะ
จ่ายค่าที่เสียงนะ
หนูร้องไป ห้าคำเอง
เออไม่ถึง
ไม่ถึงเจ็ดอ่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างความรู้สึกว่าตัวเราติดกัน
ก็ ยังหนูยังไม่รู้สึกอะไรเพราะยังไม่เป็นคนไม่ค่อยคิดถึงอนาคตเท่าไหร่อะค่ะ
อ๋อ
พาดหัวในสัมภาษณ์เรานางเอกไรอนาคตอย่างนี้เหรอ
ตอนเนี้ยอวยโบ
เออดู
คือหนูเป็นคนแบบค่อนข้างอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ากับปัจจุบันมากๆเลยก็เลยยังรู้สึกว่าเออยังไม่ได้แบบไปถึงตรงนั้นอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อย
ปัจจุบันนะ
แต่ก็ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกเสพกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเยอะมากๆอะไรเงี้ย
แต่เราเป็นคนติด skinship กับแฟนยังไง
อืมอืม
มันจะ มันจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่แต่หนูรู้สึกว่าสองเดือนอะไม่นาน
อืม
ถ้าเราได้ตั้งใจเรียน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 ไปเงี้ยแป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็คงได้มีได้กลับไทยมาทำงานด้วยล่ะค่ะอืม
อ๋อก็คือไปไปไปมามา
อ๋อ
อาจจะมีอาจจะมีเพราะว่าเราหยุดเสาร์อาทิตย์
อ่าก็บินกลับมาวันเสาร์แล้วบินกลับไปวันอาทิตย์อะไรเงี้ยเนาะ
ก็เป็นไปได้
ลอนดอน เออ อาจจะเป็นไปได้เพราะถ้าอีเวนต์เขาสู้เราก็อาจจะต้องมาเออ
ใช่ถ้าเขาออกตั๋วแล้วก็พร้อมบิน
อ่ามีการแจ้งพี่เล็กไหมว่าหนูไม่อยู่พี่ดูแลตัวเองดีๆนะ
เออ
ก็ถ้าอีไหนมาเล่าให้ฟัง
เออ
ว่าเจออเล็กอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อเล็ก เตรียมตัวรับมือเลย
เออสปายสายลับระวังลูก
ไม่ใช่เรานะ
อืม
นี่ค่ะ เตรียมอยู่หัวให้เลยพี่ๆต้อง
เออ
เออ
ช่วยนะ
แต่จริงๆพี่เล็กไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอกเนอะ
ไม่มี
ไม่รู้
เอ้า
เออ
แต่เราไว้ใจเขาอยู่แล้ว
เออ
เออ
นี่ อ่ะพอค่ะมา
มีอะไรอีกไหมแม่สนุกสนุกอ๋อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เชื่อแล้วชอบพูด